อ่ะฝากกันดูดีๆนะสามเณรน้อย กันหลายคนหลายองค์ปิดโรงเรียน ก็ประมาณในการขบฉันของตัวเรา มีกี่คน กี่องค์มีแต่ตัวน้อยๆนี่กำลังไปบิณฑบาตน่ารัก ฝากเอาไว้ นี่ฝากทรัพย์ภายในเอาไว้ให้ลูกให้หลาน พ่อแม่ก็พาทำพาดำเนิน อย่าพากันเล่น พากันมีความเพียรช่วยการช่วยงานดูแลรักษาความสะอาดที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง จะได้ฝึกหัดติดเป็นนิสัย มีความรับผิดชอบ ตื่นดึกนอนดึกไม่เหมือนกับอยู่บ้านอยู่บ้านนะ มีแต่เล่นสนุกสนานเปิดอาหารในตู้กิน พ่อแม่ทำไว้ให้หมด อยู่วัดเราก็ต้องมาฝึกมาสร้างความขยันมาสร้างความรับผิดชอบ จะได้ติดเป็นนิสัยโตขึ้นไป การเดินปัญญาขั้นสูงก็จะค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆมีเวลา ก็ได้มาบวช เทอมก็ ไปศึกษาโตะ ไปเรียนโตะ ปิดเทอมก็มาบวชเปิดเทอมก็ ก็ไปไปศึกษาต่อ เหมือนกับท่านเจ้าคุณบวชตั้งแต่เป็นเณร ปิดโรงเรียนก็ไปบวชเณร เปิดเทอมก็ ไปเรียนต่อจนกระทั่งจบปริญญา ไม่ได้รับใบประกาศเลยนี่มาบวชก่อนให้แม่ไปรับแทนของมัน มีบุญวาสนามาทางนี้ บุญวาสนาไม่ได้มีโอกาสได้ไปใส่กางเกงบุญไม่มีได้ไปใส่กางเกงกับเขา เขาจัดสรรให้มาทางนี้ ก็เลยวิบากกรรมก็เลยตามมาก็ต้องได้ดูแลสามเณร สอนสามเณร แต่ก่อนเราก็เป็นเณรไปให้อาจารย์โน่นสอนอาจารย์นี่สอน บากกรรมก็เลยย้อนมารับหน้าที่ตรงนี้เลย ต่อไปลูกเณรคงจะเยอะ ทั้งพระทั้งเณรทั้งโรงเรียนนักเรียนต่างๆแต่ละวันแต่ละวันก็พากันมาเยอะ ค่อยอบรมบ่ม สิ่งที่ไม่รู้ก็จะค่อยรู้ไปเรื่อยๆโตขึ้นไปก็จะได้เดินปัญญาขั้นสูงทำความเข้าใจขัดเกลากิเลส ละได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรของแต่ละบุคคล การฝักใฝ่การสนใจวันนี้ก็เห็นว่าทางโรงกระดาษน้ำพองพากันมา มาตั้งเมื่อวานนี่ใช่ไหม มาแต่เมื่อวานเห็นว่าวันนี้จะกลับทำไมถึงพากันมาน้อยจัง มาเร็วกลับเร็ว มาช่วยงานหลวงพ่อสักหน่อยหนึ่งวันนี้หลังจากทานข้าวเสร็จ พากันไปยกไอ้เก้าอี้ที่ท่านอาจารย์เปิ้ล ทำเอาไว้ที่หลังปางลีลาเก้าอี้ไม้ เอารถล้อใหญ่ใส่มามาที่ศาลาแม่กวนอิมนะ มาช่วยกันยกได้สร้างอานิสงส์สร้างบารมีฝากเอาไว้ ศพประมาณกี่ตัวทำเสร็จแล้วกี่ตัวที่นน มีมีกี่ตัว สามตัว ตัวใหญ่ สองตัวตัวเล็กหนึ่งตัว ยกมาหมดเลยเอาล้อรถล้อใหญ่ใส่มา เอาผู้แก่มาไหว้พระก็จะได้นั่ง ถ้ายังมีเวลาพอ หลวงพ่อมีของขวัญให้ มาช่วยกันยกอิฐบล็อกขึ้นไว้ข้างบน ศาลาน้ำตกส่งกันกำลังหนุ่มๆเอาลังล้านเหล็กมา ตั้งเอาไว้ นี่แล้วก็เอาไม้แป้นมาปูค่อยยกส่งขึ้นไป ที่ศาลาน้ำตกแม่กวนอิมยกขึ้นไปเก็บไว้ข้างบนรุ่นหลังมาก็จะได้สานต่อ อิฐบล็อกที่กองอยู่นั้นเอาขึ้นหมดเลยนะ เป็นยาเจริญอาหาร ได้ออกกำลังกาย ทานอะไรก็อร่อย เลี้ยงให้อ้วนเสียก่อน กลับไป โรงงานผู้จัดการถามก็จะได้บอกได้ถูกต้องว่าไปวัดได้ประโยชน์อะไร ได้ช่วยหลวงพ่อ ยกไม้ม้านั่งได้ช่วยหลวงพ่อ ยกอิฐบล็อกขึ้นไว้ข้างบน ถ้าทำเสร็จบอกผู้จัดการมาบวชเลย มาดู จะสวยงามถึงขนาดไหน ผู้บริหารงานก็มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลอยากให้บริวารได้ผลัดเปลี่ยน ได้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่จากงานเก่าๆได้มา สร้างบุญสร้างอานิสงส์กัน มาฝึกฝนตัวเรามาแก้ไขตัวเราเรามีความรับผิดชอบเพียงพอหรือไม่เรามีความเสียสละเรามีการขวัญไหว การ ทำความเข้าใจหรือไม่ ตกเย็นมาท่านเจ้าคุณก็บอกวิธีการเจริญสติ ถ้าเราเข้าใจแล้วต้องทุกอิริยาบถเลยนะ นะลักษณะของการเจริญสติจนเอาไปใช้จนกลายเป็นมหาสติจากมหาสติจนกลายเป็นมหาปัญญา จากมหาปัญญาจนกลายเป็นปัญญารู้ทุกขณะรู้ทุกเวลา การควบคุมใจการอบรมใจทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง อาการของใจใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร ความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจใจกับความคิดรวมกันไปได้อย่างไรตรงนี้มีกันทุกคน เรามาสร้างความรู้ตัวตัวใหม่ แล้วก็สร้างให้ต่อเนื่อง เราไปรู้เท่าทันรู้เท่ารู้ทัน ต่อไปข้างหน้าก็ทำความเข้าใจแล้วก็รู้กันแล้วก็รู้แก้แล้วก็รู้ละ จนมันไม่เหลือ จากความไม่เหลือนั่นก็เหลือตั้งแต่ความบริสุทธิ์คือความว่างความบริสุทธิ์ การพูดง่ายอยู่หรอกแต่การลงมือต้องอาศัยความเพียรอาศัยการอาศัยเวลา อาศัยตบะบารมีทุกอย่างความเสียสละความอดทนความจริงใจการเวลา ละความตระหนี่เหนียวแน่นไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นไม่เอารัดเอาเปรียบตัวเราเอง มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเรา ถ้าคนเราไม่มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วอย่าไปหวังว่าจะซื่อสัตย์ต่อคนอื่นได้เลย เขาเรียกว่าสัจจะ สัจจะกับตัวเรา ถ้าเราเข้าใจทำความเข้าใจได้หมดเราก็วางแต่เราก็รักษาสัจจะ ถ้าเราไปยึดติดสัจจะก็จะกลายเป็นทิฏฐิ แต่ก็ให้มีความรับผิดชอบด้วยปัญญาเข้าไปทำหน้าที่แทนทุกเรื่อง เรื่องใจนี่เป็นของละเอียดอ่อน มีกันทุกคน จับต้องไม่ได้ แต่ต้องรู้ด้วยปัญญา แนวทางมีอยู่พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบออกมาเปิดเผยทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา หายใจเข้าหายใจออกเป็นอย่างไรจะลุกจะก้าวมีความรู้สึกรับรู้เป็นอย่างไร กายทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรอะไรเป็นตัวสั่ง คนทั่วไปทั้งตัวใจหรือว่าวิญญาณทั้งอาการของวิญญาณนั้นเป็นตัวสั่งเป็นตัวบงการหมด เขาก็หาเรื่องหาเหตุปิดกั้น มาให้เขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกัน เราต้องมาเจริญสติลงอยู่ที่กายของเราดูแลควบคุม อบรมชี้แนะแนวทางอะไรถูกอะไรผิด จนใจคลายออกจากความหลง รับรู้ความเป็นจริงทุกเรื่อง ในชีวิต เขาก็จะ หาหนทางหลบหลีกหลบหลีกมาได้ก็อุเบกขา นี่หมดแหละอยู่ในกายของเรา ค่อยสร้างสะสมไปเรื่อยๆสะสมความขยันหมั่นเพียร สร้างความรับผิดชอบ ดูนะ สามเณรสามเณรน้อยกฎของท่านเจ้าคุณตั้งเอาไว้แล้วนะ ใครมาบวชเณร ถ้าอยากห้ามกิน หายอยากค่อยเอาแต่น้ำหนักต้องเพิ่มก่อนที่จะสึกสักสองกิโล น้ำหนักไม่เพิ่มไม่ได้สึกนะ ถ้าอยากไม่ให้เอา น้ำหนักต้องเพิ่ม ก่อนที่จะสึกนี่จับชั่งซะก่อน เดี๋ยวจะว่าเจ้าคุณเลี้ยงไม่ดี กะประมาณในการขบฉันกายก็หิว ใจมันจะปรุงแต่งได้เร็วได้ไวอันโน้นก็อยากอันนี้ก็อยากอันนั้นก็อร่อยกายต้องการอันโน้นกายของเราต้องการอันนี้กิเลสมันสั่ง ถ้าไม่เอาแล้วให้มันผ่านเลยไป เอ มันยังเสียดายอะไรอาวรณ์อยู่หรือไม่เราก็ต้องวิเคราะห์พิจารณา ถึงเรายังเดินปัญญาไม่ได้เราก็พยายาม ค่อยเป็นค่อยไปเรื่องความอยากความหิวนี่ ถ้าอดอาหารสักมื้อสองมื้อนี่ความอยากจะรุนแรง ยิ่ง สภาพร่างกายอายุยังน้อยร่างกายต้องการอาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกายนี่ ถ้าฝึกหัดปฏิบัติช่วงอายุน้อยๆถ้าจัดการตรงนี้ได้นี่เก่งมากทีเดียว เราอาจจะเห็นชัดเจน ความอยากกับความหิวของกาย ทีนี้เราก็แก้ไขจะเอามากทานมากก็เป็นเรื่องของปัญญา แต่เราต้องรู้เรื่องเสียก่อนเราต้องรู้เรื่องเสียก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการฝึกฝนตัวเราหมดมองเห็นเงินเป็นเศษกระดาษ แต่ให้รู้จักคุณค่า ให้รู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ แม้แต่ เงินเล็กๆน้อยๆก็ยังประโยชน์ให้เกิดให้มาก แต่มองให้เห็นเป็นเศษกระดาษ แต่เขาแต่งตั้งให้มีค่ามีราคาแต่คนไปหลงไปยึด หลงยึดในกายหลงอัตตาตัวตนนี้ก็ก็หนักอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วไปหลงไปยึดเอาวัตถุภายนอกก็หนักเข้าไปอีกระดับหนึ่ง อันนั้นยังเป็นส่วนรูปธรรม ไอ้ส่วนนามธรรมล่ะ นักปฏิบัติ เข้ามาฝึกหัดปฏิบัติเข้ามาบวชนี่ก็ได้บุญอยู่ระดับหนึ่ง ก็เลยว่าตัวเองเนี่ยได้บุญก็เลยหนักบุญอยู่ พอปฏิบัติเก่งเข่งขึ้นมาอีกสักหน่อยอัตตาของนักปฏิบัติมันเกิดขึ้นก็เลยหนักเข้าไปอีก หนักคำว่านักปฏิบัติอีก เรามาทำความเข้าใจให้ถูกต้องทุกเรื่อง อยู่กับสมมุติเคารพสมมุติ ทำหน้าที่ของสมมุติ ขยันหมั่นเพียรไม่ปล่อยการปล่อยเวลาทิ้ง ทั้งสมมุติภายนอกเราก็ช่วยกันขยัน นั่นก็เกิดประโยชน์เท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าไปปฏิบัติธรรมไป อะไรก็ทำไม่เป็นทานข้าวก็ไม่เป็นล้างถ้วยล้างชามก็ไม่เป็น มีตั้งแต่ให้คนอื่นเขาป้อนนะมันปฏิบัติโง่โง่หลงหลงนะ บางคนนะฉันปฏิบัติธรรมมาตั้งนานแล้วนะปล่อยวางหมดแล้วนะ อะไรก็จืดชืดหมดลองไปกินเกลือดูสิมันเค็มอยู่เหมือนเดิมไหมไม่มีปัญญาเอาเฉลยนะ อ่ะตั้งใจรับพรกัน อ่ะขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของตัวเราเองให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายเราเข้ามาถึงวัด ทำบุญทำทานถวายทานทางด้านวัตถุทานอันนี้เราก็ได้ทำกันอยู่กันเป็นประจำทีนี้เรามาสร้างความรู้ตัว มาสร้างความรู้สึกรับรู้ นั่งตามสบายวางกายให้สบายลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้ากระทบปลายจมูกของเราก็จะชัดเจน เราพยายามฝึกตรงนี้แหละให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง ไม่เกิดปัญญาก็ช่างมันเถอะ เราพยายามสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง ถ้าความรู้ตัวต่อเนื่องเชื่อมโยงเมื่อไหร่ เราถึงจะรู้ว่าแต่ก่อนนั้นสติเรามีอยู่ในระดับของสมมุติเท่านั้นเอง สติตัวนี้ก็จะต่อเนื่องส่วนการเกิดการดับของตัวใจนั้นเขามีอยู่เดิม การเกิดการดับของความคิดหรือว่าอาการของขันธ์ห้านั้นเขาก็มีอยู่เดิมเขาเกิดมานานเขาหลงมานาน เราก็เลยเอาความคิดตรงนั้นแหละไปมั่นหมายเอาตรงนั้นแหละก็เลยอยู่ด้วยความหลงอาจจะหลงอยู่ในบุญในกุศลในการสร้างความคุณงามความดีหลงอยู่ในความถูกต้องระดับของสมมุติแต่ในหลักธรรมแล้วเราต้องแยกต้องคลาย คลายใจออกจากความคิด เจริญสติให้ต่อเนื่องเสียก่อนถ้าเรารู้เท่าทันใจกับอาการของใจเขาเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราเห็นตั้งแต่ต้นเหตุเขาก็จะแยกออกของเขาเอง นั่นแหละช่วงแยกนั่นแหละเขาเรียกว่าคลาย ถ้าเรารู้ไม่ทันโน่นเขาคิดไปถึงไหนแล้วเขารวมกันไปถึงไหนแล้วถึงรู้ รู้ตั้งแต่ตามหลังเขาไม่รู้เท่ารู้ทันรู้ก่อนรู้การเกิดตามทำความเข้าใจให้รู้แจ้งเห็นจริง กำลังสติของเราต้องชี้เหตุชี้ผลตามดูเหตุดูผลไม่ใช่ว่าไปนึกเอาไปคิดเอา เพียงแค่กำลังสติยังไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าเอาตั้งแต่ความคิดเก่าปัญญาเก่าหาเหตุหาผลมาปิดกั้นตัวเอง ก็เลยเกียจคร้านในการเจริญสติ เกียจคร้านในการทำความเข้าใจแต่ขยันอันอื่นอยู่ขยันทำบุญให้ทานขยันทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ ก็ต้องให้ได้ควบคู่กันทั้งสมมุติทั้งวิมุตติฝักใฝ่สนใจ วิเคราะห์พลั้งเผลอเริ่มใหม่ขัดเกลากิเลสรู้จักเอาออกรู้จักให้ รู้จักรับผิดชอบขยันหมั่นเพียรหนักเอาเบาสู้ พยายามฝึกฝนตัวเรา เราเป็นคนประเภทไหนเป็นคนเช่นไรใจของเรามีความกังวลใจของเรามีความฟุ้งซ่าน เราก็รู้จักแก้ไข อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่จะไปวิ่งแก้ไขที่โน่นที่นี่ไม่ทันการ เราต้องเจริญสติเข้าไปดูรู้ทุกขณะลมหายใจเข้าออก จนเป็นอัตโนมัติ ก่อนที่สติจะเป็นอัตโนมัติได้ เราก็ต้องทำความเข้าใจให้ได้เสียก่อน ช่วงที่เรายังทำความเข้าใจไม่ได้นี่แหละกิเลสมารเขายึดครองหมด ก็เลยแพ้เขา เราพยายามมาฝึกมาฝืนจนถึงที่สิ้นสุดเขาถึงจะคลายให้เรา พอคลายได้ ถ้าเราขาดการตามทำความเข้าใจอีกเขาก็เล่นงานเราอีก จะมีทั้งกุศลทั้งอกุศลสารพัดอย่าง อยู่ในตัวของเราของดีเยอะแยะพยายามทำเอา ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็ว ตราบใดที่เราฝักใฝ่ สักวันหนึ่งถ้าเราดำเนินอยู่อยู่คนเดียวเราก็ต้องเข้าใจถ้าเราดำเนินถ้าถึงเวลาถึงการถึงเวลาวิบากกรรมมันคลาย ถ้าวิบากกรรมมันไม่คลายนี่รู้สึกว่าจะทำยังไงมันก็ไม่เข้าใจ เพราะต้องไปทำที่โน่นไปอยู่ที่โน่นทำอันโน่นทำอันนี้ฝึกที่โน่นที่นี่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีหมด แต่เป็นการสร้างบารมีบารมีอยู่ในระดับหนึ่ง ถ้าเราแยกแยะได้ทำความเข้าใจได้อยู่บ้านเราก็รู้ใจอยู่ที่ทำการทำงานเราก็รู้ใจ เอาการเอางานเป็นการปฏิบัติธรรมแม้จะกายจะแตกจะดับเราก็ต้องเตรียมพร้อม ถ้ามัน เข้าถึงจริงๆถ้ายังเข้าไม่ถึงไปอยู่ที่โน่นไปอยู่ที่นี่เราก็พยายามทำทำมากทำน้อยก็เป็นอานิสงส์ของเรา เห็นคนอื่นทำเราก็ปล่อยอนุโมทนาสาธุ กายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไร ตนเป็นที่พึ่งของตนเป็นยังไงเป็นลักษณะยังไงรู้จักวิธีรู้จักแนวทางแล้วก็พยายามทำหลวงพ่อก็เล่าของเก่าอยู่นี่แหละไม่ได้เล่าอื่นหรอกไม่ต้องไปทำไปพูดมาก คนที่จะเอาจริงๆเนี่ยฟังนิดเดียว ฟังนิดเดียวตรวจสำรวจตรวจตาดูใจของตัวเองแก้ไขใจของตัวเองอะไรมันยังขาดตกบกพร่องอะไรควรเสริมอะไรควรเติมอะไรควรละ ก็จะเข้าถึงได้เร็วได้ไวอ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนให้เชื่อมโยงนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อเอานะ